กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Chance Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการเกรียนนะครับ แรงค์ Pro นะครับ ทุกคนผมก็จะมาเอา ประแจนะครับ ผมจะไม่ใช้ประแจในการไล่ตบพวกแรงค์ Pro นะ ผมจะไม่ใช้ปืนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับทุกคน ผมจะใช้แค่ อันนี้อย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวโหมดที่ผมจะเล่นก็คือโหมด Deathmatch นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เราจะรอดหรือเราจะไป โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลย โอเค ปืนเราไม่ใช้ สไนเราก็ไม่ใช้ เราจะมาใช้กับประแจอย่างเดียวนะครับทุกคน เราจะอยู่หรือเราจะไป พร้อมโดนพี่ตบกันหรือยังน้องๆ ปืนไม่ใช้ ปืนไม่ใช้ ไอ้ go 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 วิ่งมาแล้ว ผมวิ่งไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ไปตรงนี้ดีกว่า เราไปดักนะ ผมว่ามันต้องเข้าตรงนี้แน่นอน แหม ฟังเสียงเต็ด วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห โดน ตบไปหนึ่งตัวแล้ว จุกก่อน จุก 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 หมอบ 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 มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว อยู่นี่ เฮ้ย ไม่โดน อยู่นี่ อยู่นี่ สองตัวแล้วทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เสียง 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 มีไหม เฮ้ย จุก ตบ โอ้โห ไม่โดน มันโถ มันเสือกจริงๆเลย ตบไม่โดน เอาใหม่นะทุกคน เฮ้ย ตบเข้าไป หันมาจ้าเอ๋จะ ยิงใคร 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 ตาย ตาย ไปตบ แน่ได้ยินเสียง หลบมาเพื่อน เดี๋ยวปกป้องนายเอง โห เพื่อนรัด เพื่อนรัด เฮ้ย ใครวะ ฝั่งนู้น ฝั่งไหน หายไปไหนหมด หายไปไหนหมด เฮ้ย นั่นไง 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 เฮ้ย ไม่โดน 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 ไม่โดนเหรอ นี่ไง มีอีกไหม มีอีกไหม ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้น อันแรก เฮ้ย มีคนไล่ยิงหลัง แต่ไม่เอา เอาตัวหน้าก่อน นี่ สองตัว สองตัว ตกกระจายหมด เฮ้ย ระเบิด ระเบิด โอ้โห โอ้ย เฮ้ย ใครวะ นะฮะ จุก จุก ตบ โอ้โห ตาย เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ ตอนนี้เราตบไปกี่คิว โห 6 คิวแล้ว เฮ้ยเสียงซ้ายมือซ้ายมือโอ้เยอะเยอะ ตบไปโดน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  เฮ้ยอ้อมมาด้านหลังเฮ้ยตืดโดนตบโอ้โหไม่เพื่อนยิงไปแล้ว เสียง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 เพื่อนเรานี่หว่า เฮ้ย โอ้โหยิงกระเด็นเลยเดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มใหม่แล้วทุกคนผมไม่ถนัดเดี๋ยวกัน นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้โอเคมาแล้ว
Friendly hunter killer drone deployed.
สไลด์สไลด์ เติร์ดเติร์ด เฮ้ยโหตาย อันแน่อันแน่มันวิ่งมาแล้ว อุ้ย อู้เฮ้ยหลังเสือกหลังเสือกจุกก่อนจุกก่อน จุกจุกจุก อยู่นี่วิ่งไปไหนอยู่นี่ <laughs> ตายโดนตบเฮ้ย อือมีตัวเมื่อกี้เห็นมีตัวไหมฮะเฮ้ยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นไม่ใช่นี่หว่าเพื่อนเราทำไมมันใส่ชุดสีเดียวกันหมดเลยวะ แน่ อยู่ไหนเอ่ย มันกลัวโดนประแจตบกระบาลนะครับทุกคน กลัวโดนประแจตบกระบาลอันแน่อยู่นู่น วิ่งก่อนตามตามโอ้เยอะเยอะเยอะเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันเอาตัวที่หันหลังให้ศัตรูก่อนนะครับทุกคน อันแน่อันแน่จึ๊กเฮ้ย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 แม่งดักแม่งดักอ่ะได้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  โอ้โห แม่งหลอยหลังแล้วก่อน เดี๋ยวจะไล่ตบให้เป็นลูกขนุนแล้วจะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงใจเย็นๆวัยรุ่น เสียงทุกคนผมได้ยินเสียง เฮ้ยเฮ้ยหนีเฮ้ยเอ้า เฮ้ยเอ้าเป็นไรเพื่อนหลับ <laughs> เป็นไรเพื่อนหลับ อยู่เพื่อนเราอยู่มันก็น็อกนะครับทุกคน หลับแบบไม่รู้สาเหตุ <laughs> อันนี้เอ้าโอ้โหกระเด็น มาไงวะ ไม่ทันได้มอง13 คิวทุกคนผมใช้ประแจตบไป13 คิวเลยเนี่ยทั้งเกมสุดยอด <laughs> ทำไมมันเล่นง่ายขนาดนี้เฮ้ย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  ตบตบ เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นเอ้ยมันเห็นโอ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นจุกก่อนจุกก่อนหมอบหมอบหมอบมาเพื่อนสวยสวยเพื่อน โอเคชนะ <laughs> สรุปว่ารอดนะครับทุกคนใช้ประแจตบแทนมันได้ที่2เลยมั้ง คิวไปทั้งหมดกี่คิวเนี่ย ได้ที่2นะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราคิวไปทั้งหมดกี่คิว เอาละผมคิวไปทั้งหมด14คิวนะทุกคนผมใช้ประแจตบไปทั้งหมด14คิวนะครับ เอาละครับก็ขอ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับไว้เจอผมใหม่ในคลิปหน้าสรุปแล้วประแจไล่ตบแรงโปรนะครับสำเร็จนะครับทุกคน ไว้เจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย